สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรีย หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีเนาะจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์สบายๆ เนาะจ้า เฮาก็สิไปกินข้าวร้านอาหาร พ่อปู่เป็นคนเชิญเนาะจ้า เพราะว่าวันเกิดพ่อปู่อาทิตย์ที่แล้ว แม่ป้ากับพ่อลุงเพิ่นบ่อยู่เนาะจ้า เพิ่นไปเวียนนา พออาทิตย์นี้ทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา เฮาก็สิไปกินข้าวกันจ้า ช่วงเช้าๆ มื้อนี้ยูก็ไปฟิตเนสกับคุณสามีเนาะจ้า หลังจากที่บ่ได้ไป 2 อาทิตย์จ้าพี่น้อง เหงื่อออกดีคักจ้า ก็ไปออกกำลังกายอยู่คราวหนึ่ง ก็ถ่ายรูปอยู่คราวหนึ่ง เวลาส่ำกันเลยจ้า ออกกำลังกายกับถ่ายรูปเนาะจ้า ก็บ่แม่นดอกจ้า ยูถ่ายตอนออกกำลังกายสิเสร็จแล้วเนาะ มื้อนี้ยูปั่นจักรยานกับคุณสามีไปฟิตเนสเนาะจ้า ก็ใช้เวลาอยู่ฟิตเนสประมาณ 1 ชั่วโมง เฮาก็ปั่นจักรยานกลับบ้านจ้า อากาศบรรยากาศดีคักนี่ล่ะจ้า ระยะทางระหว่างทางกลับบ้านเนาะจ้า อากาศสดชื่นดีคักพี่น้อง คิดเบิ่งออกกำลังกายมาชั่วโมงหนึ่งก็ต้องมาปั่นจักรยานกลับบ้านอีกจ้า มาฮอดบ้านยูก็สิมาอาบน้ำล้างหน้าเนาะจ้า เพราะว่าอยู่ฟิตเนสยูบ่กล้าอาบ ห้องอาบน้ำบ่มีประตูจ้าพี่น้อง ตอนเช้ายูสิลงบำรุงด้วยเซรั่มชิโซ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ The Best คือกันจ้า เป็นบูสเตอร์เร่งใสกักน้ำใต้ผิว ให้หน้าเฮาฉ่ำอิ่มเด้งเนาะ ทาแล้วหน้าก็สิเงาๆ ผิวก็สิฟูๆ แน่เนาะจ้า ใช้ได้เทิงผิวบอบบางแล้วก็แพ้ง่ายจ้า ลงเซรั่มแล้วเรียบร้อย ช่วงเช้าก็อย่าลืมตามด้วยครีมกันแดดเนาะจ้า ทาหน้าและคอ สนใจทักข้อความเพจหรือว่าตามลิงก์เพจที่ยูให้ไว้เนาะจ้า อาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวแล้วก็พาหมาไปย่างจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยูบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเที่ยงเนาะจ้า ยูสิอุ่นต้มไก่กินตั้งแต่เมื่อคืนเนาะจ้า ส่วนคุณสามีแกก็สิเฮ็ดของแกกินเองเนาะ อากาศดีคักจ้าพี่น้อง บรรยากาศสุดยอด มื้อนี้ตอนแลงประมาณ 4 โมง เฮาสิไปกินข้าวแลงอยู่ร้านอาหารเนาะจ้า ก็ห่างท้องไว้จ้าพี่น้อง บ่กินหลาย ห่างท้องไปกินอาหารแลงอยู่ร้านอาหารจ้า มื้อนี้พ่อปู่ลาวสิเลี้ยงงานวันเกิดของลาวตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนาะจ้า แต่ว่าอาทิตย์นี้แม่ป้าเพิ่งกลับมาจากเวียนนาเนาะจ้า ก็เลยครบหน้าครบตากัน ก็เลยสิไปกินมื้อนี้จ้าพี่น้อง อุณหภูมิมื้อนี้อยู่ที่ 15-16 องศาเด้อจ้าพี่น้อง ตอนที่ยูย่างนี่ฮ้อนจ้า บรรยากาศก็สวยงามเวอร์ๆ คือเก่าล่ะจ้า พ่อกับลูกเพิ่นก็จูงแขนย่างนำหน้าแม่ไปล่ะจ้า ฝรั่งน้อยบอกว่ามาม่าเร็วๆ ว่าซั้น บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง ล้าไปออกกำลังกายมาชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ต้องมาย่างหมาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้าพี่น้อง บ่ได้ย่างออกไปไกล เพราะว่าวันธรรมดายูบ่ได้พาจินกับกายาย่างดนเนาะจ้า พาหมาไปย่างแล้วยูก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้า เพราะว่าวันอาทิตย์ซูเปอร์มาร์เก็ตหยุด แล้วก็วันจันทร์ก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ปิดอีกแล้วจ้า ยูก็สิมาซื้อของ ซื้อเอาขวดเก่ามาแลกเปลี่ยนเนาะจ้า มาขวดเก่ามาคืนก็สิได้เงินคืน เอายัดเข้าเครื่องแบบนี้ล่ะจ้า พอยัดลงไปจำนวนเงินก็สิขึ้นแบบนี้เนาะจ้า ก็สิขึ้นเรื่อยๆ เนาะ จนว่าจำนวนขวดเฮาหมดแล้ว เฮาก็สิกดตรงนี้นะจ้า กดปริ้นออกมาแล้วเฮาก็เอาใบเสร็จนี้ไปจ่ายอยู่แคชเชียร์ได้เลยเนาะจ้า วันนี้ยูก็สิมาซื้อพวกเส้นสปาเกตตี้ บะหมี่ แล้วก็ผัก ผลไม้ต่างๆ ไว้เนาะจ้า ซื้อของแล้วแล้วก็กลับบ้านจ้าพี่น้อง พอมาฮอดบ้านก็พอดีละจ้า พอดีเวลาเป๊ะเลย เฮาก็สิปั่นจักรยานไปร้านอาหารนะจ้า ร้านอาหารเป็นร้านอาหารอยู่ในเมืองเฮานะจ้า ตรงนี้ก็สิเป็นทางที่ยุปั่นจักรยานไปส่งฝรั่งน้อยไปโรงเรียนทุกมื้อนะจ้า สิเห็นว่าตอนนี้ใบไม้เขียวขึ้นมาหลายเติบแล้วนะจ้า ปั่นจักรยานมาคราวหนึ่ง เฮาก็จอดรถจักรยานไว้หน้าร้านอาหารนะจ้า แล้วก็จะพากันเดินเข้าไปในร้านอาหารนะคะ ตอนนี้พ่อปู่แม่ย่า ครอบครัวแม่ป้าก็บ่ทันมา เฮาก็พากันยืนถ่าอยู่หน้าร้านอาหารจ้า ที่อยู่ก็เป็นเมืองเล็กๆ จ้าพี่น้อง เมืองน้อยๆ ประชากรประมาณ 15,000 16,000 คนนี่ล่ะจ้า การมาร้านอาหารเฮาต้องโทรจองก่อนจ้าพี่น้อง เผื่อมื้อใดคนหลายก็สิได้โต๊ะนะจ้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาเต็ม เฮาก็บ่สามารถไปได้เด้อจ้า บ่จองโต๊ะล่วงหน้า มานั่งแป๊บหนึ่งก็เอาเมนูมาสั่งอาหารจ้า ตอนแรกก็สิสั่งเป็นพวกเครื่องดื่ม แล้วก็พอเพิ่นเอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟ เฮาก็ปิดเมนูที่เฮาเบิ่ง แล้วก็เพิ่นก็สิมารับออเดอร์จากเฮานะจ้า ถ้าเฮายังเปิดอยู่ เพิ่นสิคิดว่าเฮายังเลือกบ่ทันแล้วนะจ้า พี่ก้าวกับฝรั่งน้อยก็พากันหยอกกัน แม่ย่าก็นั่งข้างพี่ก้าว พ่อปู่ก็นั่งข้างยุนะจ้า เฮาก็สั่ง ตอนแรกเพิ่นก็สิเอาซุปกับสลัดมาเสิร์ฟก่อนนะจ้า เฮาสิเลือกสั่งใดก่อนก็ได้จ้าพี่น้อง อันนี้น้ำซุปที่ยุสั่งนะจ้า เป็นซุปแล้วก็เนื้อหมูเฮ็ดเป็นชิ้นเล็กๆ จ้าพี่น้อง แซ่บคัก น้ำซุปอยู่นี่ส่วนใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นน้ำซุปเข้มข้นแล้วก็สีเข้มๆ นะจ้า บ่แม่นสีจางใสแบบบ้านเฮานะจ้า รสชาติแซ่บนัวขนาดจ้าพี่น้อง ส่วนฝรั่งน้อยสั่งแค่เฟรนช์ฟรายกับ กินเฟรนช์ฟรายกับซอสมะเขือเทศเนาะจ้า มื้อนี้เฮาก็ไปกันทั้งหมด 11 คนนะจ้า ครอบครัวแม่ป้าห้าคน ปู่กับย่าสองคน แล้วก็ครอบครัวยุสี่คนนะจ้า อากาศข้างในร้านจะออกจากค่อนข้างร้อนอุ่นนิดนึงนะจ้า พอเฮากินสลัดกินซุปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิมาเสิร์ฟอาหารจานหลักเนาะจ้า ยุสั่งเป็นสลัดกุ้ง ก็มีมะเขือเทศ ผักสลัด น้ำซอส แล้วก็ที่เห็นเหลืองๆ น่ะเป็นบักม่วงนะจ้า ชิ้นน้อยๆ น่ะ กินมะม่วงน้ำซอสเข้มข้นมากๆ แซ่บหลายๆ จ้า นี่เป็นเมนูของพ่อปู่นะจ้า พ่อปู่ลาวเขิน ลาวย้านถ่ายตอนลาวกินนะจ้า กินเสร็จเรียบร้อยแล้วฝรั่งน้อย มีฝรั่งน้อยผู้เดียวสั่งไอติมนะจ้า เพราะว่าคนอื่นๆ พากันอิ่มหมดจ้า กินอิ่มเสร็จแล้วเฮาก็พากันมานั่งเล่นบ้านพ่อปู่แม่ย่าต่อ มากินเค้ก มากินไอติมนะจ้า ที่พวกเฮาบ่สั่งกัน เพราะว่าไอติมบ้านพ่อปู่ก็มีนะจ้า พ่อปู่ก็เป็นคนเฮ็ดเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ทุ่ม ตะเว็นก็สิตกดินประมาณเกือบ 2 ทุ่มพู้นละจ้า เฮาก็พากันนั่งพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันเนาะจ้า พ่อปู่ก็ไปเล่นกับฝรั่งน้อยอยู่ข้างล่างจ้า อากาศก็ดีคักจ้าพี่น้อง ดีจนบรรยายบ่ถืก ให้พี่น้องเบิ่งภาพเอาเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นเค้กที่แม่ป้าเฮ็ดมาให้พ่อปู่เนาะจ้า ก็แฮปปี้เบิร์ธเดย์ แม่ป้าเฮ็ดเค้กแซ่บๆ จ้า หน้าตาก็สวยงามจ้าพี่น้อง เฮาก็ร้องเพลงวันเกิดให้พ่อปู่ ทั้งๆ ที่ผ่านมาแล้วอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้า แม่ย่าก็เป็นแผนกจัดหาเตรียมจานชามมาให้ลูกๆ หลานๆ เนาะจ้า ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งชีวิตที่แสนจะธรรมดาของสาวไทยในต่างแดนอีกคนหนึ่งนะจ้า ยุกะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์วิดีโอให้ยุแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาจ้า รักๆ ค่ะ